สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องท่านที่พ้อกันโดนแล้วครับบ่ได้มีโอกาสมานั่งเว้ากันจังซี่โดนแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าหลังจากที่แอดมินได้เฮ็ดสูตรให้กับ ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมื้อนี้ต้องขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานนะครับ เพราะว่ามันถนัดกว่าภาษากลางนะครับที่จริงภาษากลางก็เว้าได้อยู่แต่ว่าอยากเว้าภาษาอีสานนะครับอยากเว้าภาษาอีสานก็ผู้ฟังบ่ออกก็ เดี๋ยวไว้รับชมในคลิปหน้านะครับจะพูดภาษากลางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณ2งวดนะครับที่แอดมินบ่ได้นำเสนอเลขสูตรของบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับซึ่งหลายๆงวดที่แอดมินนำเสนอไปมันเข้านะครับมันเข้าแต่พอมันบ่เข้า2งวด 2งวดติดเนาะแอดมินก็เลย เลิกนะครับ แต่เว้นมา 2-3 งวดนี่ก็ อยากเฮ็ดให้กับ FC แฟนช่องเบิ่งอีกนะครับเพราะว่างวดบ่หันแอดมินเฮ็ดมันเข้านะครับมันเข้า ตัวเลขที่เข้า ก็คือ94นะครับ94แต่ว่า ก็บ่อยาก นำเสนอนะครับเพราะว่าย้านมันบ่ถูกที่นี่มันเข้าก็เลยจะมาเฮ็ดต่อนะครับในงวดนี้นะครับนำเสนอเริ่มใหม่อีกเทื่อนึงนะครับก็ลองใหม่อีกเทื่อนึงสำหรับสูตรนี้ก็บ่แม่นว่าสูตรคิดขึ้นมาเองนะครับเป็นสูตรที่ได้มาจาก ครูบาอาจารย์ที่เพิ่น บอกมาเพิ่นสอนมาผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคนที่เพิ่นมีสูตรให้มาเนาะครับเนาะก็โดยเฉพาะสูตรนี้นะครับมันอาจจะบ่ชัดเนาะครับเนาะ อาจจะเห็นบ่ชัดซึ่งหลายๆท่านได้สูตรนี้ไปแล้วนะครับแอดมินก็เคยส่งให้แต่ตอนนี้บ่มีแล้วนะครับเหลือชุดสุดท้ายแล้วไว้ถ้าเบิ่งเจ้าของนะครับตัวเลขในงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า มี14นะครับแล้วก็14แล้วก็94นะครับมันเข้า แล้วก็สูตรที่แอดมินเฮ็ดออกมานี่มันมาตรงกันกับอันนี้เนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสูตรอันนี้เป็นของ หลวงปู่ไหมานะครับเพิ่นบอกว่าดูได้ตลอดตายนะครับนี่ครับ ชัดบ่เนาะ อ่ะ <laughs> เอาพี่น้องอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะครับเนาะก็เป็นสูตรเป็นแนวทางนะเป็นเลขสูตรบ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลข ไปขอโชคตามสถานที่ต่างๆสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ถือโอกาสนี้มาทักทายกับพี่น้องนะครับว่า งวดที่แล้วนะครับเนาะผู้โชคดีก็ได้โชคได้ลาภไปผู้บ่โชคดีก็รองวดต่อไปนะครับจักมือนึงนะครับเฮาก็ต้องมีโชคมีลาภขอให้ทำ ความดีไว้นะครับเนาะทำความดีไว้ก็จะอาจจะได้รับโชค เป็นคนต่อไปนะครับ ตอนนี้แอดมินถ่ายทำอยู่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านอาจจะแสงบ่ค่อยนั่นปานใดเนาะภาพอาจจะ มืดๆจักหน่อยแล้วก็มีเสียงแทรกจักหน่อยเนาะครับเพราะว่าด้านหน้านี่เป็น พี่น้องเพิ่นมาทางหน้าเนาะแต่ว่าตัวเลขสิให้เบิ่งเลยนะครับสำหรับงวด วันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับแอดมินคำนวณออกมาแล้วนะครับแล้วก็คัดออกมาเหลือสุดเราก็คาดว่าตัวเลขนี้น่าจะมานะครับตัวเลขนี้น่าจะมาในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับอันนี้เป็นเลขวิ่งนะครับ วิ่งเนี่ยแอดมินมั่นใจครับงวดนี้มั่นใจเพราะว่า เป็นเลขกำลังวันนะครับเลขออก วันพุธนะครับเลขออกวันพุธที่ 16 สิงหาคม 2565 ซึ่งเป็นเลข 3 นะครับแล้วก็เลข 5 เป็นเลขคำนวณสูตรเลขวิ่งนะครับที่แอดมินมีอยู่นะครับก็ให้เป็นวิ่ง 2 ตัวนะครับมี 3 กับ 5 แต่ที่ตรงกันเราก็เน้นหนักที่สุดคือเลขคำนวณแล้วก็เลขกำลังวันตรงกันคือเลข 3 นะครับในงวดนี้เนาะ ในงวดนี้นะครับ 3 มาแรง มาแห้งครับ 3 นี่มาแห้งที่สุดเลยในงวดนี้นะครับ <laughs> ช่วงนี้อาจจะคำจักหน่อยแต่ว่าแสงก็ บ่เป็นหยังเนาะบ่ต้องเบิ่งหน้าแอดมินเบิ่งตัวเลขนะครับเบิ่งตัวเลข วิ่ง 3 กับ 5 นะครับแอดมินมั่นใจ 3 เพราะว่า 3 นี่ไปตรงกันกับเลขกำลังวันนะครับหลายๆสูตรนะครับแม้แต่ สูตร ดูได้ตลอดชีพไปเนี่ยมันอาจจะบ่ชัดนะครับเนาะก็ยังมีเลข 3 นะครับงวดนี้แล้วก็สูตรกำลังวันก็มี 3แล้วสูตรคำนวณออกมาก็มี 3 นะครับ 3 5 5 นี่เป็นเลขคำนวณเลขวิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขคำนวณคือกันแต่บังเอิญมาตรงกันกับ เลขกำลังวันนะครับแอดมินก็เลย วงตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัวเด่นในตัววิ่งนะครับบนล่างนะครับเด้อ บนล่างนะครับบนล่าง วิ่งบนล่างนะครับมีแค่นี้นะครับวิ่งบนล่าง2ตัวแต่ว่า แอดมินจะ เน้นไปที่ล่างหลายกว่านะครับเน้นไปที่ล่าง นะครับตัววิ่งนะครับแต่ก็ให้ วิ่งบนไว้น้ำแน่2ตัวนี้เนาะ3กับ5อ่ะทีนี้มาเบิ่งจับคู่นะครับ จับคู่สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับ อ่ะเบิ่งอยู่จังสี่ก็เห็นดอกเนาะ ตัวใหญ่อยู่ จับคู่นะครับจับคู่ 5 2 5 8 3 8อันนี้ก็บนล่างเด้อครับเด้อ ไปกลับด้วยนะครับบนล่างไปกลับด้วยนะครับเป็นสูตรของทิดแก่นนะครับที่คำนวณ มาจากหลายๆสูตรรวมกันแล้วก็มารวมเลขของเลขกำลังวัน นะครับ อันนี้ก็ วันนี้รู้สึกว่ามั่นใจครับพี่น้อง มั่นใจว่าเลขตัวเนี่ย น่าจะมานะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้คือจะออกยากจักหน่อย แต่มันมีในสูตร ก็เขียนมาให้เนาะ คัดออกมาแล้ว3หางครับพี่น้องไปกลับบนล่าง ถึงบ่ถือก็บ่เสียหลายนะครับบ่เข้าก็บ่เสียหลายถ้าเข้ามาบางครั้งนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับที่แอดมินเคยเฮ็ดมาแต่ส่วนมากแอดมินจะปล่อยอยู่ประมาณ4หางเนาะแต่มีงวดนี้หน่อยที่สุดนะครับตัวเลขน้อยที่สุด ส่วน3ตัวบนบ่มีนะครับพี่น้องจับใส่เอาหลักร้อย นี่ครับมาใส่ข้างหน้า2ตัวนี่ ใส่ข้างหน้า52ใส่ข้างหน้า58ใส่ข้างหน้า38มักตัวใดเอามาใส่นะครับ ของแอดมินบ่ได้คำนวณให้นะครับ3ตัวในงวดนี้บ่มีนะครับมีเฉพาะ2ตัวเท่านั้นนะครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปเด้อครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะเป็นแนวทางนะครับมีสูตรก็ต้องเฮ็ดให้เบิ่งถ้าบ่เฮ็ดให้เบิ่งจังงวดบ่หัน ก็ว่าสูตรมันบ่เข้าแล้วนะครับมันหลุดไป2งวด 2-3 งวดนะครับหลุด แต่เลขวิ่งบ่หลุดนะครับเลขวิ่งยังเข้าอยู่ก็ พอมันหลุด 2-3 งวดแอดมินก็เลยเซาเฮ็ดเนาะเพราะว่าเฮ็ดไปพี่น้องก็สิ บ่ถูกก็สิเสียเงินนะครับถ้าพี่น้อง ยังคิดว่าสูตรนี้ยังพอเชื่อถือได้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับลองเอาไปเป็นแนวทางในงวดวันที่16 สิงหาคม 2565 ลองเบิ่งนะครับบ่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้โดนแล้วนะครับเพราะว่าแอดมินก็ ส่วนมากคลิปเลขสูตรหรือว่าตามอาจารย์หลายๆอาจารย์นะครับบ่ค่อยได้ตามแล้วนะครับเพราะว่า เลขสูตรหลายๆอาจารย์ที่เพิ่นหลุดไปเพิ่นก็ จะบ่ปล่อยต่อนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ คล้ายๆกับว่าถ้าสูตรเพิ่นบ่เข้าแล้วเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดต่อเนาะคือจังแอดมินคือกันนะครับแอดมินว่า มันอยู่ที่โชคที่ดวงนะครับ คนจะถือ บางคนไม่เคยเข้ามาดูคลิปของช่องบ่าวอีสานทิดแก่นเลยแต่พอเข้ามาปุ๊บเห็นตัวเลขนี้ปั๊บเอาไปเป็นแนวทางอาจจะเป็นผู้โชคดี ก็ได้นะครับแต่บางคนหลายๆคนบอกว่าโอ้ยสูตรนี้ดูมานานแล้ว เข้ามั่งหลุดมั่ง แต่ถ้างวดใดมันหลุดแล้วแอดมินจะบ่เฮ็ดต่อ นะครับบ่เฮ็ดต่อ นะครับก็เฮ็ดให้ตามที่ FC ผู้เพิ่นเรียกร้องมาเนาะ อยากให้เฮ็ดต่ออีกอ่ะ เว้นมา2งวดแล้วบ่ได้เฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ เที่ยวนี้ตัวเลขหน่อย ไม่ถูกก็เจ็บตัวน้อย ถ้าถูกก็ได้เยอะนะครับ2ตัว3หาง บนล่างไปกลับนะครับ เลขวิ่ง3กับ5แต่งวดนี้แอดมินมั่นใจเลขวิ่งตัวนี้ที่สุดเลยเพราะว่า ตรงกันหลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นสูตรหลายๆสูตรนะครับที่เอามาเฮ็ดเลขวิ่งเบิ่งแล้วจะมี3แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เป็นเลขกำลังวัน วันที่หวยจะออกวันที่16สิงหาคมนะครับเป็นเลขกำลังวันคือเลข3ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับถ้ามักถ้าชอบจึงค่อยนำไปนะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังบ่ทันได้กดติดตามทั้งช่องนะครับฝากกดติดตามนะครับทั้งช่องบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube ทั้งเพจ Facebook นะครับกดติดตามไว้นะครับ ตัวเลขเด็ดๆมีให้ทางช่องของเรานะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือจะบ่ เว้าหยังหลายก็มาทักทายพี่น้องพร้อมกับ เอาสูตรของบ่าวอีสานทิดแก่นมาให้เบิ่งนะครับตัวเลขมีแค่นี้นะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ทำก่อนให้ก่อนนะครับ มักชอบจังค่อยเอาเด้อบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับครับแสงปรับไปวูบวาบบางเทียดำบางเทียขาวนี่อยู่กับกล้องเด้อครับเด้อหน้าตาคนก็อยู่ซ้ำเก่านั่นล่ะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์นะครับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง